โอเค
หน้าบ้านมีตัวนะ
เนี่ย
ครูก็โคตรเหี้ยเลย
ไอ้นี่ไง
เอออย่าดังอย่าดังน้องฟังเสียงตีก่อน
ไอ้เจียไอ้เจีย
อย่าดังน้องฟังเสียงตี
โอ้โหไอ้เหี้ยเต็นท์เข้าเต็มเลยไอ้คุกก้าถอยมาบ้านแทงได้ป่ะไม่ได้หรือเปล่าไม่ได้โพสไอ้เหี้ย
ไม่เกิดอีกเลยวะ
เอ็มเป็นพี่ตุ๋ยไปเอ็มสองตัวเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยระเบิด
พี่อยู่หลังไอ้อยู่
ก็รอรอรออย่าวัดสุดนะกูกูก็ออกไปไอ้สัตว์
อยู่หน้าเมือง โอ้แม่งตั้งตับเต็มเต็นท์เลยเฮีย
กูโดดยิงมือยิงกูชุดเดียวตายเลยสองสามตัวเลยว่ะ
เกิดไหนได้บ้างวะเนี่ย เสียงเกิดพีดีเสียงเกิดพีดีดีกว่า
ดีได้ เฮ้ยมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมัน
จะหมดเลยวะ
ถ้าสี่แปดดันมา ยิงมือกูชุดเดียวให้
เต็นท์เต็ม
เป็นดินแดง อยู่บ้านแดงกันใช่ไหมเป็นดินแดง
ห้าสองห้าสองใช่ป่ะกูก็ มันลุยหลังแน่ กูก็ยิงให้ตายสวย ด้านบนจะลุยกูก็ลอง พี่มืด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 อยู่ลุยแล้วองยาวป่าวะไม่แน่ใจนะ จะตายกูอะมืด ตายหลังเข้าโอ้โหเหี้ยมันลอยกูก็สวยน้องหมด
ตั้งต่อตั้ง
ไอ้ยี่
ต่อตั้งครับ
เต็มเปล่า
โมดิฟาย
เต็มได้ลงไปช่วย
เดี๋ยวคอยดักตัวนี้ตัว
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ใครโทรมาวะ โลครับ หรือครับ หรือ
เอ้าโอ้ก็ตายเหรอ
น้องกูโดนน้องแบกูโดน
<laughs> จะดักฉกมันแล้วหน่อยมันจริงดักนะ
<laughs>
ใช่
ไม่ใต้ครับ
มันจะจะวิ่งเข้าอิน
ตายตรงนี้จะตาย จะหลับ
ตาย
ต่อ
I know you a lot better than Santa, you know that, right?
I've been with you through good and bad. I can make you laugh. Can I be the one to stay with you tonight and forever? Please.
Santa doesn't know you like I do. Well, maybe this Christmas time you'll finally realize that I
ก็อย่าตาย เต็มปิงกูก็ระวังไอเปียใช่ปะโอไอโอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
กูก็เต็มปิงนะไอเปียอยู่เต็มปิงเราหลังเต็นท์เลย
โอ้โหไอ้เหี้ยมันไม่ออกมันดัก
ในบ้านมีใช่ป่าวะ
ก็คือกลางวันไหมกลางคืนแล้วเหรอ
ก็อย่าตายนะ เปียอยู่ไหนวะ ข้างหน้ามึงเข้า ตายหมดวะ นะพี่นะพี่เต็มปิง อยู่อยู่แต่เต็มปิงนี่แหละ เต็มสองเป็นนะพี่ ตาย กันน่าจะจะตายมืดต่อตั้งมืด สองตัวเฮ้ยมันโดนอะไรไปกูก็ยิงพี่ยิงพี่ขึ้นเต็นแล้ว อีกตัวนะตอนนอน
คนในแคนเราใครโดนแบนวะพี่กิต
ใครโดนแบน
โล่เลยตรงโล่เลย
ไอ้ที่ไอ้ขี้ที่ข้อ ใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เรา
อ้าวก็วันนั้นผมเห็นเขามาเล่นกับเราอยู่
ไอ้นี่มัน
ไม่ใช่
เออเออไอ้เหี้ย
สวยเดี๋ยวตัวนึงเนาะ
โดนโดนเรื่องอะไรวะ
โป
หลังโรงพยาบาลไม่ตายได้ไงวะ
อ๋อที่เป็นรหัสเรื่องรหัส
โรงพยาบาลโคตรเจ็บเลยเหรอ
เรื่องซื้อรหัสกันนะ
เจ็บเจ็บ
ก็กระเจ
ลงจริงแล้วไอ้เหี้ยมึงแต่คุยโทรศัพท์อยู่
ตายหนึ่ง
ก็กำลังเข้าบ้าน
ไอ้เฮ้ยแม็กหมด
จะหลับกูก็จะหลับมึงตับแล้วลากเลยซ้ายซ้ายซ้ายเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
ตาย
ของเอ้ยกูก็โดนรีมา
โดดโดดโดด
กองอยู่ ตาย
ไปแล้วหนึ่ง
กูก็หลังกูก็หลัง หลังเข้าบ้านแดง
น่าเจอสวยได้ของคืน
พี่วิ่งนะพี่วิ่งนะ เต็นซ้ายมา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 เองดูเต็นซ้ายไว้พี่พี่มาแล้ว เองดูซ้ายไว้พี่มาพี่มาขวาแล้ว
พี่ดีเขาหัวให้พี่ดีเขาหัวให้
พี่มันพี่มัน
เดี๋ยวนะตรงตรงตรงฝั่งฝั่งนู้นมี มันมีฝั่งนู้นก็มีอ่ะ
โลกหมดเลยว่ะ
เก็บดีเนี่ยเก็บดีเก็บไว้เล่นเก็บได้ไปก่อนเลยเนี่ย
สวย